สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวชมนิทรรศการศิลปะนานาชาติ BAB 2022 ซึ่งปีนี้จะมาในธีม Chaos and Calm โดยปีนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีการจัดแสดงงานมากกว่า 200 ชิ้นโดยทั้งหมด 73 ศิลปินด้วยกันในที่ต่างๆนะครับก็จะมี 12 ที่เนาะกระจัดกระจายกันไป ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาไปดูที่ที่เขาจัดในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับซึ่งงานเนี่ยเขาจะจัดอยู่ในฮอลล์ที่ชั้น B2 งานศิลปะก็จะเริ่มจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2565 จนไปถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนไปถึง 2 ทุ่ม มาง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถนั่ง MRT มาลงที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้เลย ก็คือแบบว่าถึงเลยนะครับ เดินไม่ไกลเลย หรือใครเนี่ยจะขับรถมาก็ได้นะ ที่นี่เนี่ยมีที่จอดรถเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือสะดวกมากๆเลยเนอะสำหรับใครจะมาทั้ง2แบบก็คือง่ายมากๆในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดงานของ BAB เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลศิลปะร่วมสมัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ โดยเนื้อหาในครั้งนี้นะครับ ก็จะมุ่งสะท้อนไปถึงสภาพปัญหาที่มนุษย์กำลังเผชิญกันอยู่บนโลกนี้ในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ตลอดจนพยายามนำเสนอทางออกบางส่วนนะครับ ผ่านการจัดแสดงงานศิลปะที่หลากหลาย อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะมีงานจัดแสดงศิลปะมากกว่า 200 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งมาจากศิลปินทั้งหมด 73 ท่านนะครับจาก 31 สัญชาติ ซึ่งถือว่ามีความหลากหลายเนาะแล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่ารวมศิลปินหลายๆคนเข้าด้วยกันเนาะแล้วก็จะกระจัดกระจายนะครับไปยัง 12 สถานที่ต่างๆเนาะซึ่งในที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยก็เป็นแค่1ใน 12 ที่เท่านั้น เมื่อเรามาที่นี่เนี่ยก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาเวลาไปดูอีก 11 ที่ที่เหลือเนาะเพราะว่ามันแบบรู้สึกว่ามีอะไรให้เราชมมากมายเหลือเกิน นี่ขนาดว่าเรามาแค่ที่เดียวนะครับ ยังรู้สึกว่าหูยเราได้เห็นศิลปะที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีหลายแขนงให้เลือกชมด้วยกันเนาะใครมีเวลาว่างเนี่ยก็ลองมาเดินเล่นได้นะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะได้inspiration จากงานศิลปะพวกนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนลองติดตามกันตอนต่อไปได้เลยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว หรือหากใครที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ เข้าไปดูได้เลยใน IG เต้_ธนิต